สวัสดีครับ ขออนุญาตรายงานช่องอิสานบ้าน ผู้ใหญ่น้อยครับ มาสวนครับผมมื้อนี้ หลังจากขายต้นยางนะครับ พื้นที่ จากขายต้นยางแล้วมาถอนครับ มาถอนงายางน้อยนี่ครับ แถวถอนงายางน้อยนี่ครับ เอานกมานำครับ เอานกมานำ เอาเจ้าเพชรวันชัยมานำ เอาฟากนี่ครับ ฟากสวนยางไปนี่ก็นาเจ้าของครับ ช่วงเฮ็ดนาข้าว เดี๋ยวไปเบิ่งนำกันครับ ภูแม่พี่น้อง เอาสุดยอดเลยครับ เดี๋ยวเบิ่งนำกันครับพี่น้อง บ่รู้ว่าสิหมานบ่หมาน นี่ครับพี่น้อง ต้นกระถินเทพานี่แหละครับ เดี๋ยวเบิ่งนำกันครับพี่น้อง แป๊บหนึ่งครับผม นี่ครับพี่น้อง นี่ครับอาจารย์ครับ อยู่ช่องนี่แหละครับ เรียบร้อยครับ เรียบร้อย ดิ้นตับๆ แล้ว เดี๋ยวเบิ่งนำกันครับ โอ้ หมานหมานครับ นกตัวนี้เป็นนกหมานเลยครับ เพนียดค้อน เพนียดเถนตบเข่าครับพี่น้อง นี่ครับ เพนียดเถนกวาดเข่านะครับพี่น้อง ตบเข่าข้างในครับ ตรงนี้ผมเคยได้ ตรงนี้ผมเคยได้เจ้าเพชรสะแบงนะครับ นี่ครับ บ่ห่างกันนะครับ นี่ครับ ตัวดำๆ นี่แหละครับ บ่ห่างกันครับ นี่ครับ เจ้าเพชรสะแบงก็ได้ หมานครับ แล้วผมได้อีกตัวหนึ่งครับ ให้ทีมงานไปก็ว่ามันกระจัดแล้วครับ ก็เลยสิเอาไว้ครับพี่น้องครับ โอ้ สุดยอดครับตรงนี้ เอา เดี๋ยวลงมาเบิ่งครับ นำกันครับอาจารย์ครับ เดี๋ยวเบิ่งนำกันครับ นี่ครับอาจารย์ครับ นี่แหละครับ เจ้าเพชรวันชัยครับ แต้มที่ 6 ครับ ของเดือนนี้แหละครับเนี่ย หลังจากจัดสามแต้มก็จัดให้เรื่อยๆ ครับ เจ้าเพชรสะแบงก็ออกจากตำนานนี่แหละครับ นี่ต้นสะแบงน้อย นี่ครับ ต้นสะแบงใหญ่อีหลีคือตรงที่ใกล้ๆ นี่ครับ ก็เลยได้ใส่ชื่อเพิ่นว่าเจ้าเพชรสะแบงนะครับ สุดยอด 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 มัน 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 ค่ำๆ ครับ ออกมาถอนใบยางครับ โอ้ บักหลาเก่งเถอะวะ ขออนุญาตด้วยความเคารพครับ ผมรองนายกไพฑูรย์ขออนุญาตไปส่ำนี้ก่อนครับพี่น้องครับ สุขภาพแข็งแรงอยู่ดีมีแฮง ด้วยความเคารพทุกท่านครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ อิสานบ้าน ผู้ใหญ่น้อยคือเก่าครับผม มื้อนี้ก็มาผู้เดียวครับ ถึงคิวเจ้าเพชรหนองทมครับ นี่ใส่ไว้ต้นนี่ครับ เรียบร้อยครับผม ประมาณ 30 นาทีครับพี่น้อง นกเสียงน้อยครับ เขาครับ มาหมายบ้านกมลศิลป์ ตำบลบ้านม่วงครับ อำเภอบ้านดุง อุดรคือเก่าครับผม อากาศมืดครึ้มลมพร้อมครับ นี่ครับผม สู้กันแป๊บเดียวครับ นี่ อยู่เทิงนี่ละ ดิ้นตับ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 อยู่ข้างหัน เดี๋ยวลงมาให้เบิ้งครับ หมานหมานแล้วครับ 4 โมงเช้าครับ มามื้อนี้ นี่ครับ เมฟเทียนเนียดเลดครับผม กับเจ้าเพชรหนองทมครับ คิวเพิ่นมื้อนี้ครับ ว่านบีเกียวมื้อนี้เพชรหนองทมครับ เดี๋ยวขออนุญาตใส่ถุงเขียวก่อนครับ ครับพี่น้อง แต้มแรกไม้แรกมาแล้วครับ รอไม้ต่อไปครับผม มื้อนี้เนาะ